สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายนะครับวันนี้ผมก็พามาแก้ไขเรื่องปั๊มสูบน้ำนะครับปั๊มสูบน้ำ3 นิ้วนะครับที่มันรั่ว น้ำมันรั่วออกตรงแกนเพลาตัวนี้นะครับวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับตัวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนซีลอยู่ด้านในมานี่นะครับเพราะว่าสาเหตุเกิดจากซีลอยู่ด้านในสึกนะครับหรือว่ามัน มีปัญหาแตกหรือมันยุ่ยอะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ก็ทำให้ น้ำมันไหลออกมาตรงแกนเพลาตัวนี้นะครับ เวลาเราเติมน้ำเข้าไปก็จะไหลออกมาตรงนี้นะครับก็วิธีแก้ไขเราก็จะเปลี่ยนซีลใหม่นะครับ มาดูที่หน้าปั๊มนะครับผม ตัวนี้เราก็แกะฝาตัวเบ้าตัวนี้ออกแล้วนะครับแล้วก็จะมี เห็นตัวนี้อยู่นะครับเห็นใบพัดตัวนี้เราก็ แกะน็อตตัวนี้นะครับคลายน็อตตัวนี้ออกเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้รื้อออกมาไว้แล้วนะครับก็ มาบอกพี่น้องเวลาแก้ไขนะครับถ้าน้ำมันรั่วออกจากปั๊มหรือว่า น้ำมันหยดออกมาตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ปั๊มเราไม่แรงนะครับหรือว่าดูดไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็ถอดออกมาเลยนะครับ เราก็จะเห็นซีลอยู่ตัวนี้นะครับซีลด้านในตัวนี้นะครับ ส่วนมากมันก็จะสึกนะครับหรือว่ามันจะ แข็งตัวนะครับก็ทำให้น้ำมันไหลออก ตรงด้านหลังนะครับตรงเพลามันนะครับเพราะว่ามันสึกหรือมันแข็งนะครับเราใช้งานไปนานๆนะครับหรือว่ามันไหม้มันอะไรนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน ตัวนี้ใหม่นะครับก็ หาสกรูไลแบนหรืออะไรก็ได้นะครับ ดันออกได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมเอามือดันออกก็ได้นะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ออกง่ายๆนะครับ เราใช้สกรูไลหรือใช้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ดันออกมาได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็จะเปลี่ยน ตัวนี้ใหม่นะครับเราก็ซื้อตัวนี้มาใหม่ เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะมี เราต้องเอาลูกยางตัวนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ เนี่ยครับ เอาลูกยางตัวนี้ออกด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันมีรอยแตกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เลยทำให้น้ำมันรั่วออกจากเพลานะครับ เวลาเรากรอกน้ำเข้าไปก็น้ำก็รั่วออกจากเพลาแล้วก็ดูดน้ำก็ดูดไม่ขึ้นนะครับ ดูดน้ำก็ดูดไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ วิธีการแก้ไขเราก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ มันจะมีเป็นชุดอยู่นะครับพี่น้องก็สามารถซื้อ มาเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ เราก็ใช้จระบีหรืออะไรก็ได้นะครับลูบตัวนี้ให้มัน ลื่นๆไปนะครับเราก็จะเอาตัวนี้สวมเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ ง่ายๆครับไม่ยากครับเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับตัวนี้ ตัวบูทแก้วนี่เราก็ใช้ สกรูไลแบนอะไรก็ได้นะครับเนี่ยดันออกมาได้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนเป็นชุดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แก้ไขได้ง่ายนะครับที่มัน เกิดปัญหาที่น้ำมันรั่วออกจากเพลาตัวนี้นะครับ น้ำมันรั่วออกจากเพลานะครับออกด้านหลังนะครับเนี่ยวิธีแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ น้ำก็จะไม่รั่วนะครับแล้วก็จะ น้ำก็สามารถดูดขึ้นง่ายนะครับตัวนี้ ปั๊มตัวนี้มันเป็นปั๊มชนเครื่องนะครับปั๊มพวกนี้มัน ถ้าตัวนี้รั่วแล้วก็ ดูดไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับใส่เข้าไปตัวนี้นะครับเปลี่ยน ตัวใหม่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ประกบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ประกบเข้าแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประกอบเข้าได้เลยนะครับตัวนี้ วิธีการแก้ไขนะครับปั๊ม ดูดน้ำนะครับเวลาน้ำมันรั่วออกจากเพลานะครับหรือว่าน้ำมันดูดไม่ขึ้นนะครับวิธีแก้ไขง่ายนะครับก็เปลี่ยนแค่ ชุดตัวนี้นะครับ ชุดตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ง่ายๆครับแล้วก็ประกบเข้าเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็ ขันน็อตแล้วก็ใส่ฝาครอบอะไรก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ แก้ไขได้ง่ายนะครับน้ำไม่ขึ้นหรือว่าน้ำรั่วออกจาก เพลานะครับเนี่ยวิธีแก้ไขก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ ง่ายๆครับผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับสวัสดีครับ